ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในเช้าวันนี้ที่จะมีโอกาสนำพระคำของพระเจ้าที่จะมาหนุนจิตชูใจพี่น้อง ตลอดวันนี้ในการทำงานนะคะ พระคำของพระเจ้านะคะจะปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดนะคะ ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่เก้านะคะมีเนื้อหาอย่างนี้นะคะ อย่าให้ใจเจ้าเดือดร้อนเพราะเหตุคนที่กระทำชั่ว อย่าอิจฉาคนที่ประพฤติผิด เพราะในไม่ช้าเขาจะเหี่ยวไปเหมือนหญ้าและแห้งไปเหมือนพืชสด จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย จงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมแก่ท่านกระจ่างอย่างความสว่าง และให้สิทธิของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระเจ้า และเพียรรอคอยพระองค์อยู่ อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อนเพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขา หรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตามอุบายชั่ว จงระงับความโกรธ และทิ้งความพิโรธอย่าให้ใจของท่านเดือดร้อน มีแต่จะชั่วไป เพราะคนที่กระทำชั่วจะต้องถูกตัดออกไปแต่บรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้แผ่นดินตกเป็นมรดกค่ะ ก็ในเช้าวันนี้นะคะก็อยากจะนำ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มาแบ่งปันนะคะในหัวข้อเคล็ดลับในการรับพรนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะพระธรรมตอนนี้เป็นบทประพันธ์ของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งเนื้อหาของการประพันธ์จะเป็นเหมือนกับ ผู้อาวุโส ผู้ที่มีประสบการณ์ ให้คำแนะนำกับเยาวชนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต เมื่อเห็นความเจริญรุ่งเรืองของคน ที่ประพฤติชั่ว ก็จะรู้สึกแย่ ท้อใจมีความกังวลใจ พระคำตอนนี้ดูเหมือนจะเข้ากับสถานการณ์ของยุคปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่ เพราะว่าเราจะเห็นจากข่าวจากประสบการณ์ของเราคนที่ประพฤติผิดทางศีลธรรมจริยธรรมมักจะรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีอำนาจ โลกของเรา กำลังเห็นผิด เป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด มีหลายครั้งที่ลูกหลานเราเห็นผู้ใหญ่ ที่ไม่มีความชัดเจนในการตัดสิน ในการที่จะกล้าตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิด อะไรคือขาวอะไรคือดำ แต่หลายครั้งเราเห็นว่าพวกเขาเหล่านั้นชอบแบบเทาๆมีหมู่บ้านหนึ่ง ในภาคหนึ่งของประเทศเรานะคะไม่บอกนะคะว่าเป็น จังหวัดไหนภาคไหนนะคะ มีหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ปกติแล้วหมู่บ้านนี้จะมีอาชีพ ทำการเกษตร ปลูกพืชผัก แล้วก็ขาย ทั้งหมู่บ้านก็จะทำแบบนี้หมดเลย แต่มีช่วงหนึ่ง ครอบครัวของเพื่อนก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมครอบครัวนี้ ไม่ยอมไป ทำการเกษตรเหมือนเดิม ไม่ยอมออกไปตอนเช้าที่จะไปทำไร่ทำสวน แต่ว่าเขาก็มีเงินซื้อซื้อรถ ทำบ้านใหม่ แล้วก็ส่งลูกมาเรียนในกรุงเทพส่งลูกไปเรียนที่ที่ดีๆก็เริ่มแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองเขาเอาสตังค์มาจากไหนเขามีเงินมาจากไหนทั้งๆที่ช่วงระยะหลังเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำไร่เลย ไม่มีผลผลิตที่จะออกมาขายแต่เขากลับมีสตังค์มีเงินจำนวนมากที่ที่จะใช้จ่าย หลายคนก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะเขาเอามาจากไหน จากหนึ่งครอบครัว ก็กลายเป็นสองครอบครัวที่ไม่ยอมไปทำการเกษตร จากสองครอบครัวเป็นสามครอบครัวสี่ครอบครัวห้าครอบครัวและทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขกับวิถีชีวิตใหม่ และในที่สุด แม้กระทั่ง ผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า ก็ได้ กลับไปทำในสิ่งที่ คนในหมู่บ้านทำกัน และหมู่บ้านนั้นก็เป็นหมู่บ้านที่ ไม่มีการทำการเกษตร มีน้อยมากที่ยังหลงเหลือในการทำการเกษตร และในที่สุดเมื่อทางการนะคะ ได้ เข้าไปจัดการ ทุกอย่างก็จบลงนะคะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่า ในยุคปัจจุบันนี้สังคมเปลี่ยนไปความคิดทัศนคติของคนก็เปลี่ยนไป ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมา แสดง จุดยืนความถูกต้องผิดถูกคืออะไร ในเช้าวันนี้จึงมีโอกาสได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกัน และเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะสอนอะไรกับเรา แต่สิ่งสำคัญนะคะพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะหนุนใจเราว่าไม่ต้องกังวลให้เราทำหน้าที่ในฐานะพลเมือง ในฐานะคนงานของพระเจ้าตามแบบที่พระองค์ต้องการ ถ้าเราจะต้องต่อสู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ให้เราต่อสู้ และพระเจ้าจะทรงนำในการต่อสู้อย่างถูกต้องและตามวิถีของพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นเคล็ดลับที่เราจะได้รับพระพรท่ามกลางความไม่ยุติธรรมของโลกใบนี้ ท่ามกลางปัญหาที่เข้ามากระทบชีวิต กระทบความรู้สึก ทำให้เรารู้สึกอ่อนล้า ท้อแท้ใจ หมดกำลัง หมดหวัง หมดพลังในการที่จะเดินต่อ กษัตริย์ดาวิดได้แนะนำไว้อย่างนี้ค่ะ เคล็ดลับประการแรกนะคะ ดาวิดบอกว่า ไม่ต้องกลังไม่ต้องกังวลถึงเรื่องของคนที่ประพฤติชั่ว คนที่ทำผิดศีลธรรม จริยธรรม ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของคนที่ประพฤติชั่ว ในข้อความนี้มีความหมายว่า เรา จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่ชั่วร้ายหรือไม่ใช่นะคะ พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเอาเปรียบคนอื่น เราจะต้องต่อสู้แน่นอน แต่ เราไม่ต้องกังวล ไม่ต้องรู้สึกอิจฉาคนที่ประพฤติผิด ไม่ต้องอิจฉาคนที่ มีความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง เพราะในที่สุดแล้ว พระเจ้าก็จะมีเวลาของพระองค์ ในข้อที่สองบอกว่าในไม่ช้าเขาจะเหี่ยวไปเหมือนหญ้า และแห้งไปเหมือนพืชสด เป็นสิ่งที่ พระเจ้าได้หนุนใจผ่านกษัตริย์ดาวิด ผู้ประพันธ์เชื่อว่าการเป็นคนดีแต่ประสบกับความทุกข์ยากนั้นก็ดีกว่าการเป็นคนที่ชั่ว ที่ประสบความสำเร็จ กษัตริย์ดาวิดจึงเตือนผู้ฟังว่าอย่าไปอิจฉาคนชั่วเหล่านั้นเลย เพราะความรุ่งเรืองของคนชั่วนั้นจะไม่มีวันจีรังยั่งยืน และในที่สุดก็จะจบไป นะคะ เช่นเดียวกับในหมู่บ้านที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้ฟังว่า ในที่สุด เงินทองที่เขามีก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ สิ่งที่เขาได้มาก็จะต้องถูกเอาไป หลายคนอิจฉา อีกหมู่บ้านหนึ่งมองมาทำไมหมู่บ้านนี้รวยจังเลยทำไมหมู่บ้านนี้เจริญจังเลย หมู่บ้านอื่นเริ่มอิจฉา แต่ในที่สุด พระเจ้ามีเวลาของแต่ละที่ไม่เหมือนกันและแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผลลัพธ์ของคนชั่วคือคนชั่วนั้นจะไม่จีรังยั่งยืน จะสิ้นสุดในไม่ช้านะคะ เคล็ดลับประการที่สอง วางใจในพระเจ้า ในข้อที่สามและข้อที่ห้านะคะบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี และในข้อที่ห้าบอกว่าจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์ ภาพการวางใจนะคะเหมือนกับลูกที่วางใจคุณพ่อคุณแม่ ข้าพเจ้ามีหลานเล็กๆอายุเพียงสองขวบนะคะ เราพาเขาไปที่สระน้ำ แล้วก็บอกกับเขาว่า ให้เขากระโดด แต่ว่าเราจะลงไปอยู่ข้างล่าง ในน้ำและให้เขายืนอยู่ข้างบนแล้วบอกว่าให้เขากระโดดลงมา แล้วเราก็เอามือคอยประคองรับเขาไว้เขาก็กระโดดลงมานั่นเป็นครั้งแรกของเขาที่เขากระโดดสระน้ำเขาก็กระโดดเขาก็ดีใจรู้สึกว่าเขาดีใจแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดอยู่หลายครั้งมาก เขารู้สึกสนุกสนาน กับการกระโดดน้ำครั้งแรกเขาประสบความสำเร็จเขามีความสุขในการที่ได้เล่นน้ำเขาอายุเพียงแค่สองขวบกว่าๆเท่านั้นเอง แต่นั่นเป็นภาพหนึ่งที่ทำสะท้อนให้เห็นถึงคำว่าวางใจ ทำไมเขาถึงกล้ากระโดดเพราะเขารู้ว่า เมื่อเขากระโดดป้าจะคอยรับเขาและเขาก็ปลอดภัย เขารู้ว่าเขาอยู่ในมือของป้าเขามีความปลอดภัย เขาจึงกระโดดนะคะแล้วก็ กระโดดอย่างสนุกสนาน เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่า เราจะต้องวางใจพระเจ้าถึงขนาดไหน ที่พระเจ้าบอกว่าจงวางใจในพระเจ้า วางใจในเรา วางใจในพระเจ้ามอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า เราจะต้องวางใจขนาดไหน ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าบอกว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ ของเรา จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเราและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของเรา มีความหมายว่าการวางใจก็คือ หมดใจของเรามีเท่าไหร่นะคะเทหน้าตักวางไว้กับพระเจ้าเลยเหมือนกับเด็กๆที่วางใจในคุณพ่อคุณแม่ ว่าเมื่อเขาอยู่ในมือของคุณพ่อคุณแม่เขาจะปลอดภัย เขาจะมีอาหารรับประทานทุกมื้อ เขาจะมีที่พักที่สบายเขาจะมีเสื้อผ้าใส่ ให้ร่างกายอบอุ่นเขาจะมีสิ่งจำเป็นในชีวิตของเขาโดยที่เขาไม่ขาดสิ่งใดเลย นี่คือความวางใจ ลูกๆไม่ต้องมาวิตกกังวลว่าพรุ่งนี้จะหาอะไรทานพรุ่งนี้จะกินอะไรจะทานอะไรจะอยู่อย่างไร แต่ คุณพ่อคุณแม่จะดูแลเขา วางใจ นี่คือภาพของการวางใจนะคะผลลัพธ์ของการวางใจนะคะผลลัพธ์ของการวางใจประการแรก ท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย ข้อที่สอง พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ และประการที่สามพระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมแก่เราทั้งหลาย เมื่อเราวางใจในพระเจ้า พระองค์จะประทานความปลอดภัยให้กับเรา พระองค์จะทรงกระทำให้สิ่งที่เราคิดวิถีชีวิตของเรานั้นสำเร็จ และพระองค์จะทรงประทานความยุติธรรมมาถึงเรา วางใจในพระเจ้า เป็นเวลาของพระเจ้า พระเจ้าจะจัดการปัญหา พระเจ้าจะดูแลชีวิตของเรา เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลชีวิตของเรา นะคะ วางใจ เคล็ดลับประการที่สาม มีความปิติยินดีในพระเจ้านะคะ มีความปิติยินดีในพระเจ้า พระคัมภีร์บางฉบับใช้คำว่าชื่นชมในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในฉบับที่เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ข้าพเจ้าชอบฉบับนี้มากๆเลยนะคะ ชื่อว่าพระคัมภีร์ฉบับเข้าใจง่าย ใช้คำว่ามีความสุขกับการรับใช้พระยาเวห์ เมื่อเรามีความปิติยินดีในพระเจ้า พระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของเรา ในข้อที่สี่ หรือพระองค์จะให้สิ่งที่ใจเรานั้นต้องการ นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า และในพระสัญญาของพระเจ้าทำให้เราจิตใจของเราเต็มไปด้วยความหวัง และมีความชื่นชมยินดี ความปิติยินดีในพระเจ้า หรือชื่นชมยินดีในพระเจ้ามีความหมายว่าอย่างไร มีความหมายว่าการที่เราจะมีความสุขแบบสุดๆไปเลยนะคะ ดีใจแบบสุดๆไปเลย ปลาบปลื้มใจแบบสุดๆไปเลย ที่ได้มีส่วนร่วมในงานรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถาบันแห่งนี้ หรือเราจะอยู่ที่คริสตจักร ให้เรามีความชื่นชมยินดี มีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการรับใช้พระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ให้เรามีชีวิตที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ มีความปรารถนาที่จะอยู่เพื่อรับใช้และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าคนไม่ดี คนที่ประพฤติชั่วจะได้รับการอวยพร ขอให้เรามอบความรู้สึกวิตกกังวลนั้น หรือความรู้สึกเหล่านั้น ให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้า ส่วนหน้าที่ของเราคือชื่นชมยินดีนะคะ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่นะคะ บอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงชื่นชมยินดีเถิด จงชื่นชมดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ไม่ว่าเวลานั้นจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าสถานการณ์นั้นกำลังบีบคั้นจิตใจของเรา กำลังทำให้เรารู้สึกกังวล มีความทุกข์ร้อน หรือมีความเศร้า มีความเสียใจ ทุกๆสถานการณ์ ให้เราขอบคุณพระเจ้าชื่นชมยินดีเพราะทุกอย่างนั้นเรามอบไว้ให้กับพระเจ้า มอบไว้ให้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์หมดหัวใจเลย เอาปัญหาของเรานะคะมอบไว้กับพระเจ้าเอาความทุกข์ของเรามอบไว้กับพระเจ้า และพระองค์ จะทรงกระทำหน้าที่ของพระองค์ ผลลัพธ์ของความปิติยินดีคือพระองค์จะทรง ให้สิ่งที่ใจเราต้องการพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน ถามว่าวันนี้ ทำไมเราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่เห็นตอบเลย พระองค์มีเวลาของพระองค์ เราวางใจเพียงพอหรือยัง เรามอบใจของเราเราบอกปัญหาของเรากับพระองค์วางใจแบบ เต็มที่หรือยัง เหมือนลูกที่วางใจในพ่อแม่ หรือยังนะคะ เคล็ดลับประการที่สี่นะคะ ประการที่สี่เคล็ดลับประการที่สี่ จงสงบอยู่ต่อพระเจ้าและเพียรรอคอยนะคะ รอคอย กษัตริย์ดาวิดเน้นการรอคอยพระเจ้า ข้อที่เจ็ดและข้อที่เก้านะคะ จงสงบอยู่ต่อพระเจ้าและเพียรรอคอยพระองค์ อยู่อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อน เพราะเหตุที่เจริญผู้เจริญผู้ที่เจริญตามทางของเขา หรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตามอุบายชั่ว อย่าให้ใจของท่าน เดือดร้อน แต่ให้เรารอคอยการรอคอยนี้ไม่ใช่นิ่งเฉยๆและรอไปอย่างไม่มีความหมายหรือรอไปอย่างไม่มีเป้าหมายใดๆแต่การรอคอยนี้เป็นการที่เรากับพระเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีความผูกพันกับพระองค์มากขึ้นและก็มากขึ้น มีการพูดคุยกับพระเจ้าสม่ำเสมอ ให้ใจของเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้า คำว่าจดจ่อมีความหมายว่า ตั้งใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษ มุ่งอยู่เฉพาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือมีอาการที่จับตาจ้องมองดู สิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ แล้วก็อย่างจดจ่อใช้เวลาอยู่กับสิ่งนั้นนี่คือการจดจ่อ จดจ่ออยู่กับพระเจ้า จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราได้ทูลขอต่อพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ไม่สบายใจข้าพระองค์มีปัญหาหนักใจเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้และให้เรารอคอยพระเจ้า รอคอย ที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราด้วยความหวัง นั่นหมายถึงว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าสร้างความสัมพันธ์อยู่กับพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่า ให้ตาของเจ้ามองตรงไปข้างหน้า และให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้า ให้เรารอคอยพระเจ้า คนที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก นั่นคือพระพรที่พระเจ้าจะประทานให้เราอย่างเต็มล้น ผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดกและนี่คือพระพรของพระเจ้า ดังนั้น เราไม่ต้องบ่นอะไร ไม่ต้องวิตกกังวลต่อสถานการณ์ต่างๆ เพียงแค่ให้เรามองไปที่พระเจ้าพระองค์คือเป้าหมายของเรา ให้เราสงบใจนิ่งต่อพระพักตร์ของพระเจ้า สิ่งที่เราควรทำคือการอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้า และมีความหวังจะได้รับคำตอบจากพระองค์ รอด้วยความอดทน และเชื่ออย่างแน่นอนว่าพระเจ้ามีเวลาสำหรับเรา ให้เราฝึกที่จะอดทนรอคอยคำตอบของพระองค์ เรารอคอยด้วยใจอดทนและนี่ก็คือกุญแจสำคัญของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนในโลกใบนี้เราต้องใช้ความอดทนในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเราจะไปที่ใด ที่หนึ่งเราก็ต้องใช้ความอดทน อดทนในการรอรถอดทนในการอยู่ด้วยกันในรถที่มีคนจำนวนมากๆอดทนในการต่อคิวต่างๆมีความอดทนทั้งนั้นเราต้องใช้ความอดทนในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน ดังนั้นในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราผ่านกษัตริย์ดาวิดที่กษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นเหมือนผู้อาวุโสที่ให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตกับผู้เล็กน้อยอย่างเรา ถึงปัญหาการดำเนินชีวิตต่างๆความไม่ยุติธรรม ความถูกเอารัดเอาเปรียบการมองคนอื่นว่าเอ่อเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เขาทำไมได้รับการอวยพร คำแนะนำที่ดาวิดให้หนึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องของคนชั่วมอบให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้า ผลลัพธ์ที่เรามอบสิ่งนั้นไว้กับพระเจ้าก็คือคนชั่วนั้นในที่สุดแล้วจะไม่มีการยั่งยืนและจะต้องถูกจัดการในไม่ช้า ประการที่สองที่ดาวิดแนะนำก็คือให้เราวางใจในพระเจ้าเหมือนกับเราวางใจในคุณพ่อคุณแม่ของเรา มอบปัญหาภาระ ปัญหาต่างๆไว้กับพระองค์ ผลลัพธ์ที่เราได้ ท่านจะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จและพระองค์จะให้ความยุติธรรมแก่เราทั้งหลาย ประการที่สามที่ดาวิดแนะนำก็คือให้เรามีความปิติยินดีหรือชื่นชมยินดีในพระเจ้า และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน และประการสุดท้าย จงสงบอยู่ต่อพระเจ้า รอคอยพระองค์ ผู้ที่รอคอยพระเจ้าพระองค์จะ ประทานแผ่นดิน ตกเป็นมรดกให้กับเรา ดังนั้นในเช้าวันนี้หนุนใจเราทั้งหลายไม่ว่าเราจะเกิดปัญหามีความทุกข์ในจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงหรือต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรมหรือสิ่งใดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้เราทำสี่ประการนี้วางใจในพระเจ้ามอบปัญหาของเราทุกอย่างไว้กับพระองค์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของเราและให้สิ่งที่เราคิดกระทำนั้นสำเร็จให้ชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะแห่งความจริงของพระองค์ ที่ผ่านมาทางพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเจ็ด ทรงหนุนใจชูใจข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ในโลกนี้ที่หลายหลายที่หลายๆประเทศก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย และในสถานการณ์ของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคำหนุนใจชูใจเราทั้งหลายให้เรามีความหวังแล้วก็อดทนรอคอยน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรตลอดวันนี้ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงโปรดนำชี้แนะและแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้า
พระเจ้าเป็นความรัก
เป็นความรัก ประจักษ์ใน
ประจักษ์ใน
พระเยซู สถิตลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน คนลาคี อา ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะตลอดวันนี้ในการรับใช้พระเจ้านะคะ